สวัสดีครับผม พบกับผม SANAN นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแกล้งคนนะ จะมาสร้างห้องแกล้งคน เนี่ยพี่มีบัตรสร้างห้องนะ 19 ใบ เดี๋ยวพี่จะไปตั้งค่านะ ตอนนี้พี่ใส่รหัสไว้อยู่นะ ยังไม่มีใครเข้ามาได้นะ เดี๋ยวไปตั้งค่าเกมมาเราอะ ได้ไปรอบอ่ะจัดให้ 13 วินะ เงินเริ่มต้นอ่ะจัดให้ 1,500 เลือดเท่าไหร่ดี เลือด 50โอเค เลือด 50นี่ก็สูงละ ไม่ไปปล่อยสูงนั่นแหละ นี่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้น้องๆความเร็วเคลื่อนที่ 50 พอ ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกแน่คันนี้ กระโดดแล้วกระโดด400เลยวิ่งช้าๆแล้วกระโดดสูง ใช้ให้หมดใช้ให้หมดใช้ให้หมด ใช้ให้หมดนะ โอเคโอเคโอเค ยืนยัน เฮ้ยเดี๋ยว ลืมเอารหัส ลบ โอเค ยืนยันนี่รอเหยื่อเข้ามาเรา เข้ามาสิครับเข้ามาสิครับ โอ้มีเล่นในคอมด้วย เหมือนมันจะรู้ทันแฮะ เลือด 50เนี่ย ไอ้ครบแล้วหนึ่งทีมอย่าออกนะ โอเคครบเอ้า ขาดหนึ่ง น้องว่าไง กดเลยครับ กดเลยนะน้องๆมา สนุกแน่เลย <laughs> ไปดิ ยะ ทีม2มีคนออกนะ เอ้ย นี่ตัวตึง ไปดิวิ่งดิวิ่งดิเอโอ้จ้า วิ่งดิวิ่ง ทำไมมันอืดจังวะ อึดจ้า อึดจ้าอึด เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย กระโดดสูงเกิน โอ้โห อย่างคมอ่ะน้องๆ โอ้โห อือหือ อือหือ อันนี้
First blood.
นายห้อยนายห้อยนายห้อยช่วยเพื่อนหน่อยนายห้อยเหลือคนเดียวแล้วทำไง เอานายห้อยไม่มีปืนมี นายห้อยทำไง โอ้โห นายห้อยคมเกิน อุ้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย <laughs> เอ้ยจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ย <laughs> คืออย่างตึงอะครับน้องๆ ครับ <laughs> นี่ตัวตึงน้องๆตัวตึงครับคนนี้ เอ้า เฮ้ยมันยิงกันได้เหรอน้องๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันอยู่ทีมเดียวกันมันยิงกันได้เหรอ เฮ้ย เอาดิงงดิ ทำไมทีมเดียวกันยิงกันได้วะ เปิดเป็นซิงเกิลเหรอ ไม่เปิดหมดทีมนะ เอาแล้ว โอ้โหกระโดดยิงโคตรโหด เชี่ย ในหอยอย่างตึง เฮ้ย ยิงกันแล้วอ่ะ ขำด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ งงไม่ดี <laughs> อย่างเกรียนนะครับน้องๆ วิ่งดิวิ่งชะชะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คมเกิน เล็งหัวรอนะน้องๆไอ้นี่มันเหลี่ยมนะดู3 2 1โป้งเรียบร้อย โคตรโหด โคตรโหดกระโดดยิง นายห้อยเดี๋ยวนายห้อย ตั้งห้องแบบนี้ก็หา <laughs> เฮ้ย ดีอยากโหดดีวิ่งดี วิ่ง วิ่งอย่างเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ใส่แล้วใส่แล้ว อู้กระโดดข้ามไอ้วอลแล้ววิ ตาย ในห้อยทำไง ว้า มันจะขึ้นข้างบนเว้ย อุ้ย จะขึ้นเพดานด้วยอาตายเรียบร้อย <coughs> พอน้องๆมาต่อ แบบนี้ตั้งค่าแบบใหม่นะน้องๆ พี่ตั้งแบบไหนนี่นะพี่ตั้งแบบทีมนะไม่ได้แบบโซโล่นะ ทำไมมันยิงกันได้วะ เอาใหม่ อ่ะแบบนี้แล้วกัน ตั้งค่าเกมใหม่เอาเกมบินพอแต่นาน โอ้ แต่นาน5พอ เลือดเหรอ เลือด 500 200ความเร็ว200กระโดด400ไปเลยน้องๆ ใช้ให้หมดใช้ให้หมด จัดไปดี น้องๆยืนยันเลยนะน้องๆ เข้ามาสิครับเอ้าชื่อ โอเคสร้างไปเลยมารอคนเข้ามาครับน้องๆ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาสิครับเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาครับเหลืออีก2คน อีกคนนึง อ้าว ออกไปไหนล่ะ แล้วทำไมกดเริ่มไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมกดเริ่มไม่ได้อ่ะ อ๋อถ้าสีส้มมันจะกดเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อต้องเปลี่ยนตั้งค่าแล้วสีขั้นสูงแน่เลย สีขั้นสูง0นะ ยืนยัน เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยว กดเลยครับ เนี่ยมันเต็มแล้วน้องแต่ชื่อสีส้มอ่ะมันกดไม่ได้อ่ะ ต้องเตะชื่อสีส้มออกปะ เชิญออกครับ น่ะ เชิญออกครับ เราไม่ไหวแล้วน้องๆ1 ต่อ 1แล้วกัน จัดไป เอาฮา มาแล้วจะเป็นยังไง เรามาดูกัน ยิงไก่ FF กากก็ชื่อสายไฮไลท์เหรออย่างกับพิมพ์มานะสายไฮไลท์ เดี๋ยวมาดูกัน มา อย่า นี่วิ่งอย่างเร็ว ไงอะ เกมมันเร็วน้อง พี่ได้มอบพลังพิเศษให้พวกเจ้า วิ่งดิวิ่ง <laughs> เยี่ย อย่างตึง จะหากันเจอไหมเนี่ย เฮ้ย ปังโอ้โดดยิง โอ้เต็มหัว เลือด500อ่ะ เลือด500ยิงไปดิ โอ้โหเต็มหัวฟันเข้าหัว600เยี่ย มันก็พยายามเล่นได้เนาะ <laughs> นี่ อือหือ หนึ่งตัว โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ยิงอะไรเนี่ย อุ้ย วิ่งเร็วเกินยิงไม่โดน
First blood.
ไอ้ยะสับด้วย แล้วพี่ได้ปรับเงินไหม ไม่ได้ปรับเงินนี่หว่า มา ยิงคนเร็ว ว้า โอ้ โอ้ โอ้
First blood.
<laughs> นี่ย ทำคลิปเก่งก็หาอยู่นะน้อง ถ้ามีการตั้งค่าเยอะกว่านี้ก็คงสนุกนะ มาแล้ว อุ้ย อู้เต็มหัว เลือด500อ่ะน้องๆ
First blood.
<laughs> กระโดดข้ามกำแพงมาเลยไอ้เหี้ย <laughs> วินสุดท้าย หรือเปล่า ใครจะเป็นผู้ชนะครับ เกมนี้ ใครชนะไม่มีรางวัลครับ ชนะเฉยๆ <laughs> ยิงโหด ไอ้ยะ โอ้โห ยิงไปเหอะ
First blood.
ยังไม่จบครับยังไม่จบ คนดูว่าใครจะชนะครับ เราโหวตมาสิ1หรือ2ครับ ตอนนี้3-2วิน เราเม้นมา เล่นดูกันครับ อย่า ลูกสองแล้วครับผม โอ้โหเต็มหัว เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เท่ากันเลยแหละ
First blood.
โอ้เสมอแล้วครับผมตัดสินหรือเปล่า วินสุดท้ายตัดสินครับผม ไป ผมว่ายิงไก่ชนะอะ ยิงไก่เรียบกากเนี่ยมา โอ้ยอย่า กระโดด เขียน เฮ้ยอยากกระโป วิ่งเร็วกระโดดสูงแต่เลือด500สมศักดิ์ศรี เฮ้ยอย่าแพ้นะ อุ้ยเห็นไหมผมบอกแล้ว ไอ้ยะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับ